สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการโจ๊ก channel
มันไหนกันนั่น
วันนี้มาตกปลาครับผม นี่พาลูกชายมาตกปลา ปวดดึงเอาดึงเอาอยู่ได้บ่ทันได้ปลาจักตัวอยู่ เอาปุ่นเหลียวท่าทางเพิ่นอื้ออื้อ แอกอักขนาดเลยท่าทาง
ว่ามีปลา
เอ้ยติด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  ติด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  ดึงขึ้นดีๆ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 
โอ้ย มาม่วนกันแหม่
ม้วนขึ้นม้วนเออ
แต่มันสั่นๆก็ต้องจึง
โอ้ย
ตาอีพ่อ หมดอีหลีตัวนี้เฮียก็เลยเลี้ยหน่อยๆนี่
เงียบหมด
กัดแต่ว่าเขาดึงว่าหัน
เงียบหมดแต่ว่าบ่ปลาบ่กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงของพ่อให้
ขนาด
เอาเลยเด้อ
พอเสียเงินเอาเอาเลยเอาเลย เอาเลยดึงเลยเออโอ้โห เบิ่งท่าทางอื้อหือเออ
โอ้ยมันก็มาหาหนักเลยวะ
เอออืออืออือโอ้เต้นด้วยความเดาไปว่าเอาเออ เอาเอาเอาเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเอา
โอ้ยมันมาหาหนักเลย
เออ มันติดปลาด้วยนะน่ะตัวใหญ่ด้วยนะเออเอา เออเออเอา ตาทางแอกอะ เอาเอาดึงดีๆดึงดีๆดึงดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆดึงดีๆเว้ย ดึงดีๆมันป่ามัน หมุนดีๆเว้ย
ไปเลย
โอ้ยว่าเบิ่ง
ตัวตีตัวแดนละบัด
เงือดไหลเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนแล้ว
เวทของขาตัวนั้นของตัวก็เลย
ดึงดีๆดึงดีๆหมุน
ว้า
หมุนหมุนหมุนดีๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ย้อนลงไปย้อนลงไปย้อนอันนี้มันลงไปหมุนย้อนลงไป เออย้อนลงไปย้อนหัวลงไป ตวัดขึ้นมา เออ
ไม่ได้
เอาไปสายซื้อๆจนเมีย
เนี่ยลอน
เอาขึ้นมาขึ้นมา
หันขึ้น
โอ้ไม่ได้ปลาพ่อโตดอก
ไม่ได้ป่าเขาขึ้นไหน
หันลงดีๆเมียบ่เอาสูตร
ไม่ได้ปลาไม่ได้ปลา
สูตรบ่ดีหรือเปล่า
ไม่ได้ป่าเลย
เฮ้ยสูตรใส่สองสูตรสามสูตรพวกนี้
แม้แต่ตัวเดียว นะพ่อ
ว่าท่านไหนเจ้าตัวกลับบ้านเฮา
ลาพดเมียออก
ว้าไป
ปลาไม่กินเหยื่อ
ก่อน
เราไปห่างกันละ
เอ้ยเอ้ย
โอ้
นั่น ดึงไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนี่ยจูเนียร์
ไปทั่วทีบทั่วแดนหันขึ้น
เว้ยเย้
เออพอตา
หันขึ้น
หันขึ้นดีๆลูก หมุนขึ้นให้มันสุดๆไหมครับ
เอาเบ็ดบักลามาหมุนขึ้น
นะบ่ธนาคารกว่า
<laughs> โอเคโอเคโอเค
มันควางมันควาง
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพอไปเฮ็ดเอง
เอาของบักลาไป